สวัสดีครับวันนี้มาส่งงานนะครับเป็น ดีแม็ก 2020 นะครับเข้ามาอัปเกรดชุดไฟหน้าตัวท็อปนะครับพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ไฟ on หน่อยครับ สว่างนะครับสวยๆเลย ไฟหน้าและตัดหมอกนะครับ อันนี้พิเศษนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับเลี้ยวซ้ายครับ ไฟเลี้ยววิ่งนะครับ ขวาครับ สวยงามมาก โอเค ฉุกเฉินครับ นี่เป็นไงครับแล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับ เป็นวัดบูธ ตัว limited นะครับหน้าขาวเข็มดำ นี่เป็นไง สวยๆเลย เรียบๆโอเคถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันมาได้ครับผม ที่ KAOSHOP เทพารักษ์นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ